สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ หลุดร่วมโต๊ะกินข้าว เปิดประวัติแทน ธนัชชา มีภาพหลุดเคยร่วมโต๊ะน็อตวิสรุต ถูกจับผิด โพสต์คำคมตัดพ้อก่อนลบทิ้ง เปิดประวัติแทน ธนัชชา ต้นสังกัดรู้ข่าวแล้ว หลังมีภาพหลุดเคยร่วมโต๊ะน็อตวิสรุต เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำหนุ่มๆใจบาง เพราะรอยยิ้มของเธอสำหรับแทน ธนัชชา สาวสวยวัย 24 ปี ที่ได้ฉายาว่าแฝดคิมเบอรี่ ซึ่งเธอเองมักจะโพสต์ภาพเผยให้เห็นรอยยิ้มที่สดใสผ่านทางอินสตาแกรมรวมถึงอัปเดตงานอดิเรกหรือกิจกรรมต่างๆ ผ่านอินสตาแกรมอยู่เสมอ อย่างล่าสุดเธอก็ได้โพสต์คำคมผ่านสตอรี่อินสตาแกรมว่าไม่ใช่งามด้วยสังขารร่างกาย ไม่ได้งามด้วยผิวหนัง แต่งามด้วยความเบิกบานอยู่ในใจ แต่ล่าสุดคำคมดังกล่าวได้หายไปจากไอจีของเจ้าตัวแล้ว ความคืบหน้าหลังกลายเป็นประเด็นร้อนของวงการบันเทิงตลอดทั้งวัน เมื่อมีข่าวเมาส์สามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็ก แถมสาวน้อยบ้านเล็กยังเพียบพร้อมจนฝ่ายชายหลงหนัก ขณะที่เพจจับโป๊ะดาราได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้เช่นกันว่า ป้าข้างบ้านแอบบอก คู่รักดาราผัวเอียงซ้าย ไม่ใช่ปก.แต่เป็นคนที่ชอบบินไปต่างประเทศบ่อยๆ อุ๊ย พร้อมติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออน และยังบอกอีกว่า แล้วเพิ่งจะรู้ว่ารับส่งแถวแถว107 อุ๊ย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันสืบหาว่าใครคือคู่รักดาราสามีเอียงซ้าย ก่อนที่จะมาลงที่คู่ของนางเอกซุปตา ชมพู่อารยา กับสามีไฮโซน็อตวิสรุตจากแฮชแท็กหนาวแสงนีออนนั่นเอง เนื่องจากฝ่ายชายทำธุรกิจหลอดไฟ ต่อมาในแอปพลิเคชัน TikTok ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ชี้เป้าว่า สาวสวยเพียบพร้อม คือแทน ธนัชชา ดาราสาวสวยช่องวัน ฉายา แฝดคิมเบอรี่ แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันจากฝ่ายไหนเลย แต่งานได้เข้าสาวแทนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ได้ติดต่อไปยังสาวแทน เพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวที่โดนโยงและทัวร์ลง ทั้งนี้คนดูแลได้บอกว่าขอรีเช็คข่าวที่เกิดขึ้นก่อน ล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดได้ให้ข้อมูลกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ว่า ประเด็นข่าวที่มีการโยงมาถึงแทน ธนัชชา ตอนนี้ผู้ใหญ่ในช่องทราบถึงข่าวลือที่ออกมาแล้ว แต่ต้องรอพูดคุยกับทางน้องก่อน เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริง เนื่องจากข่าวที่ออกมาเป็นการคาดเดาของคนในโลกโซเชียล ดังนั้นต้องขอเวลาในการพูดคุยก่อน ถึงจะให้คำตอบได้ ซึ่งแทน ธนัชชาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของช่องวัน แต่ยังไม่มีผลงานอะไร ตอนนี้ยังเป็นเด็กฝึกของทางช่องอยู่ เอาเป็นว่างานนี้ชาวเน็ตอย่าเพิ่งด่วนสรุปกันไปเอง และใจเย็นๆ ก่อนจะโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์อะไร เนื่องจากยังไม่มีฝั่งใดที่ถูกพาดพิงถึงในข่าวออกมายืนยันอะไรทั้งสิ้น เมื่อไหร่ที่มีคำตอบแน่ชัด จะรีบมารายงานให้ทราบครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวดังหวยเด็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ